หรือหลังดูเสร็จ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าคุณเป็นคนที่กดแล้ว ขอให้คุณนั้นร้องเพลงไพเราะ
一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，一起喵喵喵喵喵。来继续。
กราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องมิสเตอร์เซลทุกการนักว่ามิสเตอร์เกมเลยนะครับโอ้โห วันนี้มาเล่นเกม Monster Gang Monster Gang นะฮะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงมาไปเล่นเลย
ผิดพลาดครั้งแรกใหญ่เลยเนาะทีเนี้ย
รู้สึกเหมือนฉันจะเจอเกย์ เอ้ย ผมมีแอปจะมาแนะนำนั่นก็คือ Game Booster นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า Game Booster ถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาที่เกมของฉันแล้วกดรูปบวกเพื่อเพิ่มเกม จากหลังจากที่เรากดเพิ่มเกมเสร็จแล้ว เฮ้ย
ไอ้โจ๊กนี่วิ่งไป
นี่เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่หลังจากที่เรากดเลือกแล้ว เราก็กดถูกได้เลยนะครับ ของผมเนี่ยก็ ผมก็จะมีเท่านี้นะครับถ้าส่วนเกมที่ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะ boost เกมเนี่ย วิธีง่ายๆ หาเกมที่เราอยากจะ boost แล้วกดเข้าไปเลยแล้วมันจะขึ้นไว้กำลัง boost หลังจากนั้นมันก็จะทำให้โทรศัพท์ของเรา เอ้ยไม่ใช่ดิ มันก็จะทำให้เกมของเราไหลลื่นขึ้น ผมบอกเลยนะครับ ว่าตอนที่ผมไม่มาเจอแอปนี้เนี่ย บอกเลยว่าโคตร lag เลยนะฮะ คือมันจะทำโอ้โหเข้ากู คือมันจะทำให้หาย lag นิดนึงนะครับ ก็ช่วยแก้ขัดอยู่นะ ก็แต่ก็ใช้ใช้ไปก่อนนะครับ เพราะมันว่ามันเป็นสิ่ง มันเป็นของดีอะเนาะ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยกูบินเลย โอ้ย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  ส่วนชื่อเกม เอ้ย ส่วนชื่อเกมผมก็จะเขียนไว้นะครับ Game Booster G A M E นะครับ แล้วก็อาจจะเจอเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็พิมพ์ตามนี่เลย Game Booster เรียบร้อยบินไปดาวอังคาร เอ้ย ดาบดาบดาบ ดาบสงวนเป็นสัตว์คุ้มครอง นี่แน่ นี่ล้มไปดิ โอ้ยเวียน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  จับจับจับ จับเปียก โอ้ เข้าโกไปดิ ตบไปเอาดาบก่อนเอาดาบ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  เฮ้ยอืมสองคนแล้วกัน นี่นี่ นี่นี่โอ้ กูเคว้งดาบไปไหมเนี่ย อืมเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันล้มมันล้ม มันล้มใช่ไหม มีอะไรเล่นบ้าง เออ ไปนู่นเลย โอ้โอ้ยเวียนหัว จับไอ้บักเข้มเบแดงมา นี่นี่นี่โอ้โอ้ยเวียนหัว เวียนหัว เออเฮ้ยนี่ไงจับไอ้แดงได้ละ ไปแดง แดง นี่ไอ้แดง แดง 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 ไอ้แดง เข้าโกไปเลย ส่วนแก มากับฉัน เฮ้ย โฟมมาจิกิดี เฮ้ย ไม่ได้เว้ย อีอีล่วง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  อีโดโอชิมิดากะเคอาโบดาคิโมริโอริวิโร ชิโกโอชิมิกะเค อาวีซีโอคิมันล้มเหรอ
เลยอยากได้
เออยังไม่ล้มเลย
พูดเองว่า
นี่ล้มแล้วเอ้าเฮ้ยยังไม่ได้จับเลย มานี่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  มานี่มานี่ เฮ้ยจับมันไปพร้อมเลย เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจับมันไปพร้อมเลยอะ ต่อยต่อยให้มันล้มก่อน ล้ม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  อ้าวกูเวียนหัวโอเค หายเร็วอยู่โอ้โอ้อย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่านะ โอเค กูก็เวียนหัวเว้ย ทีนี้ไป อู้ฮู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  เฮ้ยถ้าเกิดว่าเรา จับมันเข้าโกพร้อมกันพร้อมเราเลยอะ โอ้ สู่ความเบิร์ไอ้เหี้ยแล้ว อืมดีนะ ลุกลุกทันเว้ยลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้วลุกแล้ว
ผู้ชายทิ้งเรา
ไป เข้าโกไปแล้วเนื้อ โอเคคราวนี้ก็จะมาเขาให้เราลองเล่นเกมนะเราก็จะทำแบบนี้กันนะ นี่รูปนี้เลย โอ้โอ้ รูปอะไรวะเนี่ยรูปอมตกรรมนี่หว่าดาวเซเบอร์ไอ้ดาวเซเบอร์ซาเบอร์เซเบอร์เออช่างหัวมันเถอะ ดาวเซเบอร์ ถ้วยไอติมตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ทิ้งเลย อันดับที่สามสิบในเกม ไอ อามาชิกิมิดีเอลซีบีดีอามันเดเก โกสแปมกด เงี้ยไม่เงี้ยงงงงงง ชิคโชว์นี่เฮ้ยสปริงว่ะ I believe I get far โอ้เรียบร้อยแตกหนึ่งนะโอ้โอ้โอ้กูตกกูตกกูตกโอ้โอ้กูกูยังบินได้อยู่ กูต่อยตกโลกไม่เลยไหมเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ย ใครผลักกูตกวะ อาอียำจริงนั่นกองกระแปงอาชาบาดิงดังดิงดงดิงดิงดงดิงดงดิงดิงดงดิงดงดิงดิง ดงดิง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  ดงดิงดงดิงดง จุงแจ้งจุงแจ้งจุงแจ้ง สวัสดีอ้าว what the fuck อะไรเนี่ย เฮ้ยมันเป็นบอลโง่ๆ
ดู
ไม่กูก็ใช้ดาบเดิมเลย
เออแม่แล้วมั้ง
เฮ้ยกลับมาแล้วกับเด็กโปกนะฮะ ตบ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 อ้า เวียนหัว no no สไลเดอร์นี่เองสไลเดอร์ดีๆ
แม่เขาแบบตามออก
สไลเดอร์ดีๆนี่เอง อะไรวะเนี่ย ไอชิกิโยกิงโยชิง จุ่งแจ้งจุ่งแจ้งจุ่งแจ้งจุ่งจุ่งแจ้งจุ่งแจ้งจุ่งแจ้ง โอเคเราก็จะยืนรอนะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น
เอาไปกินเหรอ
ดังดับทากาศ อันปังบิน
เอาผู้ชายมาหลอก
What the fuck
เดี๋ยวเอาไหนลูกไปดูซิเอาไหน
ฮะ
เอานี่เหรอ
โอ้ใหญ่ดีเอาเลยแม่เอาไก่ท่อนนั้นมาเลย วางไว้น่าจะหนูไปกิน
เอาไก่หรือเอากระดูกหมู
ไก่
อย่าเอา
อันใหม่ก็หันมาดีๆดิ
อันนั้นน่ะน่ะ
ที่แม่ถือเหรอ
ใช่
บอกแล้ว
อันที่แม่จะถือเนี่ยนะ
ใช่ โอ้ยเมื่อไหร่จะขึ้นไปสักทีวะ
มามาเอาเร็ว
ทำไมอยู่คนเดียวเนี่ย
คนเดียวที่ไหนกินกับพี่
โอ้ย
กินกับแม่ใหญ่
โอ้ย โอ้ย
โอ้น้ำซุปแซ่บแท้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดโดดลงไปหาโดดลงมาหา
ทุกอย่าง
โดดโดดโดดมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
โดดมาหาเว้ย
เข้าประชุมก็จะตัดออกจากผู้จัดการ
นี่ สู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้น มีใครอยู่อีกบ้างเรียบร้อยครับสีดำแตก มีใครอีกบ้างวะ มีใครอีกวะ มีใครอีกวะ อยากรู้จังเลยมีใครอีกบ้างเนาะ ยังไงไอแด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 งเอ้ยเอ้ยกระโดดกระโดด no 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 จะโดดไปหาแดงทำไมกูเป็นแบบนี้วะ
เสียงมาให้
ยาม เมียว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 เป็น ตาสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วนะฮะ เออโอ้โอ้ no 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 เมียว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 เปิ้ลอ้าวกูบิน
เขาอัดตั้งแต่แรกอยู่แล้วรู้ว่าจะเข้ามา
บินรัวๆเลย โอ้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 
ป่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
หรือว่า ติดดาบฟังไว้กับกระเป๋าอะ
โอ้มาชากาชิมากา
กระเป๋าที่มึงให้อ่ะ ตอนแรกอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ I am เครื่องบินนะโอ้ชามา fucking way
โอ้ย ยี่สิบแล้ว
อ๋ออีนี่อัดให้อีนี่
นี่กูกลับมาอีกแล้ว คิดว่าผมจะยอมตายโง่ๆหรือไง ผมต้องดูโฆษณา เพื่อรับชัยไอ โอเคปล่อยไอ้สองตัวนั้นไปก่อน แล้วกูก็จะฆ่าไอ้ตัวสีเขียวเนี่ย โอเคสีเขียว
บอกเรื่องนั้นความลับมั้ง
มา มากับกู
ก็เรื่องยี่
เรื่องผู้หญิงหรือเปล่า
เรื่องยี่สิบล้านหรือเปล่า ยี่สิบ
เราจะบินไปด้วยกันนะสีเขียว มานี่
เอาคนแก่มาให้
เฮ้อ อ้าวอะไรวะ
อ้วน
โอ้เฮ้ยว่าแต่เฮกไม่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 ดุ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  ดุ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 
ไม่ไว้ใจเด็กแล้วใช่ไหม ทีแรกเขาพูดแล้วว่าทำไมเอาคน
เฮ้ยทำไมสีส้มมันเยอะจังเลยนี่
ไม่เอาคนอื่นเอาคนใกล้ตัวดีกว่า
ดาบพิฆาตดวงตาดาบพิฆาตปัญญาอ่อนดาบพิฆาตเกย์ดาบพิฆาตอสูรอะไรก็เอามาเฮ้อะ นี่แน่นี่นี่แต่คู่ เฮ้ยทำไมมันมีกะโหลกอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย ลงไปเลย
เขารักเขาไว้ใจมาก
หวนคืนสู่ธรรมชาติ ไอ้ไอ้ดำ เสือสองบ้านละ
เดี๋ยวพอรับหลัง
สีส้มมีเยอะเกินไป
เอ้ยกู
นี่แน่ กวาดลวดโอ้โอ้โอ้ no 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 เอ้ยใครส่งกูมาตรงนี้นี่ ขอแล้วกันนะ
ติดอารมณ์
เรื่องหนังสือของเวีย
ไป หวนคืนสู่แม่น้ำ
นี่ก็ไป
โอ้ no
โอ้
หวังว่ามันจะไม่นี่ไง บท
ก็จะเอามาเจอที่นี่
บทบท บทนี่สภาพของบทนะ เอาละ เอาละ หวนคืนสู่ธรรมชา
ทำทำทำ
ติ
โกงของโกงเงิน
เรียบร้อยเออยังยังยังเกือบเกือบ ไอ้มีมันก็สู้กันไม่ตายสักทีเนี่ย โอ้ อืม
ก็มันทำของร่วมกันไงโกงเงินนะ
โอเค
เลขาไง
ทำ
ไอ้เลขาทำให้ไง
ถ้ามึงทำไม่ได้กูทำเองละกันอ้าวตกไปแล้วว่ะ
ไม่โดน
ตายแล้วแม่ก็โดนพ่วงไปด้วย
เฮ้ย
แม่แม่อยู่แม่
เฮ้ยถ้ามึงทำไม่ได้กูทำมึงเองอ้าวอะไรเนี่ย
ได้เงินก้อนหนึ่ง แม่ก็ดันด้วย
เฮ้ยของกูไอ้สัตว์ลงน้ำไปเลย
นี่นะชุดที่ซื้อให้อะไร
ของกูไม่ใช่ของมึงกูต่อยมันล้ม ของกูเข้าใจไหม หวนคือสู่แม่น้ำลำธาร ไม่ร่วงอีก ไม่ร่วงใช่ไหม มึงไม่ร่วงใช่ไหม
คือมันยังเตะ
มึงไม่ร่วงใช่ไหมมึงไม่ร่วงใช่ไหมมึงไม่ร่วงหรอมึงไม่ร่วงหรอไม่ร่วงใช่ไหมไม่ร่วงก็หวนคือสุดธรรมชาติไปเลยลาก่อน เอ้า โอเคเราก็จะมาวาดรูปอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งรูปที่เราจะวาดคราวนี้ก็คืออะไรรู้ไหม อืมวาดอะไรดีวะ อืมรู้สึกผมคิดอะไรออกแล้วล่ะ
ไปเลี้ยงเขามา
เมียวเมียวเมียวปึ้นคิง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  อิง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 อ้าว ชนะเลย อิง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  เมียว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 เปิ้ล เฮ้ อันดับที่ห้าแล้ว โอ้ no โอ้ยโดนพัดลมเป่าหำ ตบตบต่อยต่อย ตบตบตีตีต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยา
ดูอ่ะ
เมื่อไหร่พัดลมมันจะเลิกเป่าสักทีวะ
นี่ไง
no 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 no
อลิซาเบธอลิซาเบธ
โอ้แสดงว่าไอ้โรมนี่มั่วหลายคนนี่หว่า
เออ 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 เร็ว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  แก๊งบ็อกซิ่งอารีนาศึกคนกลาง กูก็กลางเหมือนกันนะเนี่ย กูกลับมาอีกแล้ว อุ้ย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 ลงไปลงไป อุ้ยเอามันลงเอาเอาลงไป ไอ้นี่ เคลียร์ปัญหากับกู กวาดให้หมดและโยนทีเดียว <coughs> บ๊ายบาย
บ้านทำกับข้าวที่เทศลา
เย้ เอา
ใบเนี่ยใบที่มันให้ที่ลงให้เป็น
อัพนี่ดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะเออเออเออ